หลังจากที่เมื่อวานนี้สำนักวาติกันได้มีประกาศระบุว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกสิ้นพระชนม์โดยพระชนมายุ 88 ปีเมื่อเวลา 7:35 น.ตามเวลาท้องถิ่นโดยไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเพิ่งเสด็จออกจากโรงพยาบาลในกรุงโรมของอิตาลีหลังเข้ารักษาพระอาการประชวรระบบทางเดินหายใจและอาการปอดบวมอย่างรุนแรง ในวันเดียวกันนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน X และ Facebook ส่วนตัวระบุว่า ในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส at Pontifex ด้วยความโศกเศร้าอย่างยิ่งพระองค์ทรงเป็นต้นแบบแห่งความเมตตาความกล้าหาญทางศีลธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตนและความมุ่งมั่นในการสร้างสันติภาพซึ่งเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คนจำนวนมากจากทุกศาสนาและทุกมุมโลก ประเทศไทยขอร่วมกับประชาคมโลกในการไว้อาลัยต่อการจากไปของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสผู้เป็นดั่งแสงนำทางแห่งมวลมนุษยชาติขอพระองค์ทรงสถิตในสัมปรายภพอันสงบสุขตลอดนิจนิรันดร์